ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระสัทธรรม และคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย กราบระลึกถึงคุณของท่านพระอาจารย์ภิกษุณีนันทยานี เจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2567 ณ ธุดงคสถานมหาวันนะคะ วันนี้ก็ได้น้อมนำเอาพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลนะคะ มาศึกษาร่วมกัน พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย สัตตกะ อัฏฐกะ นวกนิบาต ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่ 37 นะคะ หน้าที่ ข้อที่ 71 หน้าที่ 224 นะคะ อรกานุสาสนีสูตร ว่าด้วยคำสอนของอรกศาสดานะคะ เรื่องเคยมีมานะคะว่าในสมัยก่อน ก่อนที่พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมจะปรากฏขึ้นนะคะ ก็มีศาสดาชื่อว่าอรกะนะคะ ท่านเป็นเจ้าลัทธิเนาะ ก็คือเป็นผู้เป็นหัวหน้าผู้คอยสั่งสอนเหล่าลูกศิษย์เนี้ยนะคะ ท่านปราศจากความกำหนัดในกามนะคะ ด้วยอำนาจของฌานสมาบัติเนาะ <coughs> ก็อารกะศาสดานั้นมีสาวกหลายร้อยคนนะคะ เธอแสดงธรรมแก่สาวกว่า พราหมณ์ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย น้อย นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก พึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มี อันนี้นะคะ ในอรรถกถาท่านบอกไว้ว่า ชีวิตที่เรียกว่าเป็นของน้อยนะคะ ท่านก็บอกว่าน้อยเพราะมีกิจหน้าที่นิดหน่อยบ้างนะคะ เพราะมีอยู่ชั่วขณะนิดหน่อยบ้าง หรือว่าดำรงชั่วขณะนิดหน่อยบ้าง กิจหน้าที่ในที่นี้นะคะ ถ้าพูดถึงก็คือในส่วนของพระอภิธรรม หน้าที่แต่ละอย่างจะเกิดขึ้นกับจิตแต่ละดวง แต่ละดวงแต่ละดวงเขาก็ทำหน้าที่ของเขา แล้วก็ชั่วขณะหนึ่งของเขานี่ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนาะ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือรูปเกิดขึ้น1รูป จิตเกิดดับไปแล้ว17จิต อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความน้อยก็คือแบบเป็นแบบนี้น้อยนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคำว่ารวดเร็วนะคะ อรรถกถาท่านบอกไว้ว่าเพราะเกิดเร็วแล้วก็ดับเร็วนั่นเอง แล้วก็ทีนี้มีทุกข์มาก ทุกข์มากในที่นี้คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องถูกเบียดเบียนนะคะ คำว่าทุกข์ในที่นี้หมายถึงว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นอยู่อย่างเดิมไม่ได้เนาะยังคงที่แบบเดิมเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดับไปด้วยการที่ถูกเบียดเบียนทำให้เป็นอยู่อย่างเดิมไม่ได้อันนี้ก็คือว่าทุกข์มากนะคะมีความคับแค้นมากพึงถูกต้องด้วยปัญญาท่านก็บอกว่าต้องรู้ได้ด้วยปัญญาหมายถึงว่าต้องไปเห็นสภาวะตรงนี้เนี่ยด้วยปัญญานะแต่ทีนี้เนี่ยจะไปถึงสภาวะที่จะเห็นด้วยปัญญาเนี่ยได้อย่างไรก็คือต้องทำกุศลต้องประพฤติพรหมจรรย์นะคะเพราะว่าสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นต้องดับไปเป็นธรรมดาเมื่อถ้าท่านอยากจะพ้นทุกข์แล้วท่านต้องไม่เกิดเมื่อไม่เกิดแล้วความตายก็ไม่มีอย่างนี้นะคะ สัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีเลยอย่างนี้เนาะทีนี้ท่านก็อุปมานะคะว่าความ ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันน้อยแบบไหนนะคะเราลองพิจารณาไปตามคำสอนของอารกะศาสดานะคะท่านสอนลูกศิษย์ว่าพราหมณ์หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาย่อมแห้งหายไปได้เร็วไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใดอย่างเงี้ยนะคะ คือในตอนเช้า ปกติเวลาน้ำค้างลงบนยอดหญ้าเนาะถ้ายังไม่เช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนี่ยน้ำค้างก็ยังจะคงอยู่ตรงนั้นแต่พอถูกความร้อนของพระอาทิตย์ที่ค่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ไอ้น้ำค้างที่อยู่บนนั้นน่ะก็จะค่อยๆ เขาเรียกอะไรนะระเหยใช่ไหมระเหยแล้วก็แห้งไปได้ในที่สุดนะคะซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนหยาดน้ำค้างฉันนั้นเหมือนกันนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีอย่างนี้นะคะอุปมาข้อที่1คือชีวิตมนุษย์น้อยและสั้นรวดเร็วเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วก็ย่อมเหือดแห้งหายไปนะคะ อุปมาอันที่สองท่านก็สอนว่าพราหมณ์เมื่อฝนตกหนักหนาเม็ดฟองน้ำย่อมแตกเร็วตั้งอยู่ไม่นานแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนฟองน้ำฉันนั้นเหมือนกันเราลองนึกถึงเนาะตอนที่ฝนมันตกหนักๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วฝนตกลงมาเนี่ย มันก็ซึมหายไปในดินเลยใช่ไหมถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำเหลือขังอยู่อะไรเล็กน้อยแต่ไม่นานมันก็จะหายไปซึมหายไปขึ้นอยู่กับบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นแผ่นดินที่ ร้อนอยู่เดิมหรือเปล่าอย่างนี้เนาะคือฝนมันตกยังไงยังไงน้ำมันก็ต้องซึมไปลงดินไปไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินร่วนหรือดินทรายก็ตามก็ขึ้นอยู่กับดินตรงนั้นแต่ยังไงยังไงก็ต้องซึมลงดินนะคะหรือไม่งั้นก็ อาจจะถูกแสงแดด ต่อมาแล้วก็ระเหยไปชีวิตของมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันคือน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นก็คือควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีนะคะ อันนี้เป็นอุปมาข้อที่2เนาะเหมือนฟองน้ำที่แตกเร็วๆเวลาฝนตกอย่างเงี้ยนะคะต่อไป อุปมาที่3พราหมณ์รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันเร็วไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำฉันนั้นเหมือนกันเนาะลองนึกถึงนะคะ ในน้ำแล้วเราเอาไม้ขีดปุ๊บอย่างเงี้ยมันสมานกันทันทีเลยเนาะแทบจะไม่ขาดจากกันเลยถ้าเราไม่สังเกตดีๆอย่างเงี้ยนะคะก็คือขีดปุ๊บมันวืบหายอย่างเงี้ยค่ะชีวิตของมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้แหละคือน้อยนิดหน่อยเนาะรวดเร็วนะคะมีทุกข์มากแล้วก็มีความคับแค้นมากเนาะต่อไปอุปมาข้อที่4นะคะ ท่านก็สอนว่าพราหมณ์แม่น้ำไหลลงจากภูเขาไหลไปไกลกระแสเชี่ยวพัดไปซึ่งสิ่งที่พอจะพัดไปได้ไม่มีระยะเวลาหรือชั่วครู่ที่มันจะหยุดแต่ที่แท้แม่น้ำนั้นมีแต่ไหลเรื่อยไปถ่ายเดียวแม้ฉันใดชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาฉันนั้นเหมือนกันนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าชีวิตของมนุษย์เมื่อเกิดไปแล้วจะต้องไหล คือในที่นี้คือเขาบอกว่าไหลลงจากภูเขาเนาะชีวิตของมนุษย์ก็คือไหลไปสู่ความตายนั่นแหละก็ผ่านชราใช่ไหมพยาธิอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วในที่สุดก็จบลงที่ความตายนั่นเองนะคะชีวิตของมนุษย์จึงเปรียบแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขานั่นเอง ต่อไปอุปมาถัดไปก็คือพราหมณ์บุรุษมีกำลังอมก้อนเขละไว้ที่ปลายลิ้นแล้วพึงถมไปโดยง่ายแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนก้อนเขละฉันนั้นเหมือนกัน อันนี้อุปมานี้ก็เหมือนกับว่าเวลาเราถมอะไรออกไปสักอย่างนึงอ่ะมันไม่ใช่ค่อยๆย้อยแล้วค่อยๆตกพื้นดินเนาะพอถมไปปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็พุ่งออกไปทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะคะชีวิตของมนุษย์ก็น้อยนิดหน่อยเช่นนี้และก็รวดเร็วเนาะ อุปมาอันถัดมานะคะก็คือท่านก็สอนว่าพราหมณ์ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็ก ไฟเผาตลอดทั้งวันย่อมจะไม่มอดไปรวดเร็วไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉันนั้นเหมือนกันเนาะก็คือไหม้ไปก็คือถ้าเป็นกระทะที่มันตั้งอยู่บนเตาไฟตลอดเนี่ยมันก็เผาเผาเผาไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็หมดอยู่ดีอย่างนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าชิ้นเนื้อนั้นจะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ยังไงยังไงก็ต้องไม่เหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ยนะคะ และอุปมาสุดท้ายนะคะที่อารกาศาสดาท่านอุปมาให้กับลูกศิษย์ก็คือพราหมณ์แม่โคที่จะถูกเชือดที่เขานำไปสู่ที่ฆ่าย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่าใกล้ความตายแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือดฉันนั้นเหมือนกันเนาะยังไงยังไงก็ต้องตายไม่ว่าโคตัวเนี้ยจะรู้หรือไม่ว่าเขาจะต้องถูก ดึงกระชากลากถูไปในโรงฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยนะคะต่อจะให้ยื้อขนาดไหนก็ตาม ยังไงยังไงคนที่ลากเขาไปเนี่ยก็ต้องพาเขาไปถึงณจุดเชือดได้ฉะนั้นชีวิตของมนุษย์ก็เหมือนกันต่อให้เราจะทำอะไรกับร่างกายนี้ก็ตามเนาะไม่ว่าจะหาหมอเก่งกาจแค่ไหนมียาวิเศษขนาดไหนก็ตามนะคะก็ไม่สามารถที่จะทำให้ คนเราเนี่ยอยู่ยงคงกระพันเป็นอมตะตลอดกาลได้ยังไงยังไงวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเขาก็ต้องตายอยู่ดีอย่างนี้นะคะ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลย หลังจากที่ได้ทรงเอานำคำสอนของอารกาศาสดามาเล่าให้ฟังตรงนี้นะคะด้วยอุปมา7ข้อนี้นะคะท่านก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายก็โดยสมัยนั้นหมายถึงสมัยที่อารกาศาสดายังมีชีวิตอยู่นะคะมนุษย์ ในสมัยนั้นน่ะมนุษย์ทั้งหลายมีอายุอยู่ประมาณ 60,000 ปีอันนี้คืออายุไขของเขานะคะในสมัยนั้นเด็กหญิงมีอายุ500ปีจึงควรแก่การมีสามีเพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงออกเรือนตอนอายุ500ปีนะคะ ก็โดยสมัยนั้นบุรุษทั้งหลายมีอาพาธ6อย่างเท่านั้นนะคะคือคนในสมัยนั้น จะมีการอาการเจ็บป่วยเนาะก็มีเพียง6อย่างคือเย็น ร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะแค่นี้เท่านั้นไม่ได้มีอย่างอื่นที่แบบว่าจะต้องมาปวดหัวจะต้องมา อะไรนะตัวร้อน อะไรเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะแต่จะมีความเย็นอย่างเช่นแบบอากาศมันเย็นไหมอากาศร้อนไปไหมความหิวความกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทุกข์ประจำของสังขารอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ มีเท่านี้แหละภิกษุทั้งหลายอารักกศาสดานั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายอายุยืนโอ้อายุยืนนะอยู่ตั้ง 60,000 ปีนะคะดำรงอยู่นานแล้วมีอาพาธน้อยมีอาพาธแค่เพียง6อย่างที่ว่ามานี้นะคะ แต่ท่านเนี่ยก็แสดงธรรมให้สาวกอย่างนี้ว่าพราหมณ์ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีเนี่ยนะคะต่อให้แบบอายุต้อง 60,000 ปีเนี่ยท่านยังเห็นว่าชีวิตของมนุษย์มันนิดเดียวเองเนี่ยนะคะ ภิกษุทั้งหลายในปัจจุบันนี้เมื่อจะกล่าวโดยชอบก็พึงกล่าวว่าชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากอย่างเงี้ยก็เปรียบกันในสมัยอารกาเนี่ยอยู่ 60,000 ปีมีอายุอยู่ 60,000 ปีอารกะศาสดาเนี่ยท่านยังบอกว่านิดเดียวเลยแต่ทีเนี้ยมาเทียบกับปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยน้อยของจริงใช่ไหมท่านก็บอกว่า คนในปัจจุบันเนี่ยคนที่มีอายุอยู่ได้นานก็เพียง100 ปีหรือน้อยกว่านั้นบ้างเกินกว่านั้นบ้างนะคะ ทีนี้ ในบางตำราท่านก็บอกว่าสมมติว่าอายุไข เขาเรียกว่าอายุไขกลับเนาะของคนในยุคนั้นๆน่ะอย่างเช่นในสมัยพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีอายุไขกลับอยู่ประมาณ100 ปีใช่ไหมคะคนที่จะเกิดอยู่ในยุคนี้จะมีอายุไม่เกิน2เท่าของอายุไขกลับเพราะฉะนั้นอายุไขถ้าสมมุติว่า คนที่อายุยืนจริงๆเนี่ยไม่เกิน200 ปีในสมัยพุทธเจ้านะคะแต่พอมาถึงในสมัยปัจจุบันนี้ของเราถ้าเทียบเคียงก็คือ อายุไขก็จะอยู่ประมาณ75 ปีเนาะอายุถ้าสมมุติว่าคนที่เขามีบุญอยู่นานจริงๆอ่ะอยู่ได้ไม่เกิน150 ปีนะคะท่านก็ คำนวณมาให้เลยนะคะว่าบุคคลที่อยู่ถึง100 ปีเนี่ยเขาอยู่ครบ300ฤดูนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไปจนถึง ทีนี้ไปจนถึงว่า เขาอะอยู่มาตลอดระยะเวลายาวนานขนาดนี้คือ100 ปีนะคะพร้อมๆกับดื่มนมมารดาและอันตรายแห่งการบริโภคอาหารนะคะใน2ประการนั้นอันตรายแห่งการบริโภคอาหารมีดังนี้คือนะคะ ก็คืออันตรายที่เกี่ยวกับชีวิตเนาะ คนโกรธย่อมไม่บริโภคอาหารก็มีคนมีทุกข์ไม่บริโภคอาหารก็มีคนป่วยไข้ไม่บริโภคอาหารก็มีคนรักษาอุโบสถไม่บริโภคอาหารก็มีเพราะไม่ได้อาหารจึงไม่บริโภคอาหารก็มีอันนี้ก็คือเป็นเหตุที่ทำให้อายุสั้นได้คนที่ไม่บริโภคอาหารเนาะเพราะว่าเป็นอันตรายอย่างหนึ่งใช่ไหมที่เขาบอกไว้นะคะ ก็คืออันตรายแห่งการบริโภคอาหารนั่นเองที่จะเป็นเหตุให้อายุสั้น จากเดิม100 ปีอาจจะลดลงไปมากกว่านั้นนะคะภิกษุทั้งหลายเราได้กำหนดอายุบ้างประมาณแห่งอายุบ้างฤดูบ้างปีบ้างเดือนบ้างกึ่งเดือนบ้างราตรีบ้างกลางวันบ้างการบริโภคอาหารบ้างและอันตรายแห่งการบริโภคอาหารบ้าง ของมนุษย์ผู้มีอายุ100 ปีด้วยประการดังนี้แล้ว ภิกษุทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลเพื่อผู้อนุเคราะห์เอื้อเอ็นดูพึงกระทำแก่สาวกกิจนั้นเรากระทำแล้วแก่เธอทั้งหลายภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจอย่าประมาทอย่าต้องเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลังเลยนี้คืออนุสาสนีของเราสำหรับเธอทั้งหลายเมื่อกี้เป็น อนุสาสนีของอารกะศาสดาที่ว่าพวกเธอนะจงเห็นว่าชีวิตเป็นของน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาฉะนั้นต้องทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์นะคะ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีอันนี้เป็นอนุสาสนีคือคำพร่ำสอนเนาะถ้าแปลตามภาษาบาลีแปลว่าคำพร่ำสอนนะคะก็ของอรกศาสดาแต่ว่าของพระพุทธเจ้าก็คือกิจใดที่พุทธเจ้าได้สั่งสอนของเราไว้นะพวกเธอพึงใส่ใจศึกษานั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจอันนี้คือบอกแล้วนะว่าอย่าประมาทอย่าเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลังเลยอันนี้คือคำอนุสาสนีคำพร่ำสอนของพระตถาคตสำหรับพระสาวกทั้งหลายนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อารกานุสาสนีสูตรก็จบเนาะทีนี้เรื่องที่เอามาเล่ามาศึกษาร่วมกันในวันนี้ในส่วนของชีวิตเนาะ เราท่านทั้งหลายอาจจะแบบคิดว่าอ๋อปีเก่าผ่านไปแล้วค่ะปีใหม่ก็เข้ามาสู่ชีวิตท่านก็คิดว่าสิ่งดีๆเนี่ยอาจจะเข้ามาในชีวิตเนี้ย อันนี้มันก็ใช่ถ้าจะมองในมุมมองของคนกลุ่มหนึ่งเนาะแต่ก็อยากจะให้ท่านน่ะลองย้อนมองกลับไปอีกแง่มุมหนึ่งว่าผ่านไปอีก1 ปีแล้วนะ แล้ว ชีวิตของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็ผ่านไปอีก1 ปีละย้อนกลับไปดูว่าเราได้ทำอะไรที่ผ่านมาดีแล้วหรือยังเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าพิจารณาไปแล้วทำดีแล้วในปีใหม่นี้ก็จงทำดีต่อๆไปเพราะท่านก็บอกไว้แล้วว่าชีวิตของมนุษย์นี้น้อยนะพึงที่จะประพฤติพรหมจรรย์เนาะ อะไรอีกนะ แล้วก็ทำกุศลไว้เยอะๆเพราะสัตว์ที่จะเกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีอันนี้ทำไมอารกาท่านถึง ได้เอามาเปรียบเทียบกับชีวิตของมนุษย์เนาะ เราคิดว่า100 ปีเนี่ยอาจจะเป็นเวลาที่ยาวนานนะใช่ไหมแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆอ่ะณตอนนี้ลองดูว่าเราอายุเท่าไหร่ บางคน 20 บางคน 30 บางคน 40 เนี่ยถ้าถามว่านับย้อนกลับไปเนี่ย ความรู้สึกมันเหมือนแป๊บเดียวเองนะโหผ่านมา 30 ปีแล้วเหรอผ่านมา 40 ปีแล้วเหรอผ่านมา 50 ปีแล้วเหรออันนี้ไงเนี่ยคือความรวดเร็วของเขาโดยที่เราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเราทำอะไรมาบ้างเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็บอกว่าความอายุตรงนี้ท่านเทียบกับชีวิตของ เทวดา เทวดาเนี่ยท่านจะมีอายุที่ยืน แล้วท่านก็จะเปรียบเทียบกับสัตว์นรกซึ่งสัตว์นรกเนี่ยก็จะมีอายุยืนเหมือนกันถ้า คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อายุของสัตว์นรกจะขึ้นอยู่กับกรรมที่เขาทำถ้าเขาทำน้อย ก็จะมีเวลาอยู่น้อยแต่ถ้าเขาทำมากก็จะมีเวลาอยู่มากแต่ก็น่าจะนานกว่าชีวิตของมนุษย์อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะอย่าง เอาปกติที่มักจะนิยมเปรียบเทียบก็คือในชีวิตของเทวดาเนาะเทวดาชั้นจาตุม 50 ปีของโลกมนุษย์เท่ากับ1คืน1วันของเทวดาชั้นนี้ในดาวดึงส์100 ปีของโลกมนุษย์ก็เท่ากับ1คืน1วัน ของเทวดาชั้นนี้ฉะนั้นเนี่ยตอนที่พระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ตอนนั้นอายุไขกลับอยู่ที่100 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับดาวดึงส์แล้วก็1คืนกับอีก1วัน อย่างนี้ก็จะปรากฏในธรรมบทเนาะที่ชื่อว่านาง ปฏิปูชิกาเนาะนางผู้บูชาสามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นนางฟ้า ที่ กำลังเก็บดอกไม้อยู่ในสวนอยู่ในปีนอยู่บนต้นไม้น่ะจู่ๆก็จุติ จุติในที่นี้ภาษาบาลีแปลว่าเคลื่อนแปลว่าตายเนาะแต่ว่าคนบ้านเราเอามาใช้จุติแปลว่าเกิดนี่ไม่ใช่นะคะถ้าตักตามหลักบาลีจริงๆจุติแปลว่าเคลื่อนแต่ถ้าสมมติ เกิดเนี่ยเขาใช้เรียกว่าอุบัติอย่างนี้นะคะเนาะจู่ๆก็จุติจากดาวดึงส์แล้วมาเกิดอยู่ในเมืองในโลกมนุษย์จากนั้นก็มีอายุอยู่ถึง100ปีแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเวลานางทำบุญเนาะเผอิญนางเป็นคนที่ ระลึกชาติได้ว่าเคยเป็นบาทบริจาริกาของเทพบุตรองค์เนี้ย ก็เลยเวลาทำบุญอะไรก็ตามก็จะอธิษฐานขอให้ได้ไปอะไรนะ ขอให้ได้ไปสู่สำนักของสามีก็คือแบบระลึกนึกถึงสามีตลอดแต่ไม่ใช่สามีคนปัจจุบันที่อยู่ในโลกมนุษย์แต่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นางก็เลยได้ชื่อว่าปฏิปูชิกาปฏิบาลีแปลว่าผัวหรือเจ้าเนาะถ้าให้ใช้คำสุภาพหน่อยก็จะเป็นสามีอย่างเงี้ยนะคะปูชิกาแปลว่านางผู้บูชาอย่างเงี้ยเนาะปฏิปูชิกาก็แปลว่านางผู้บูชาสามีอย่างเงี้ยนะคะจนอายุครบ100ปีนางก็ ตายจากโลกมนุษย์แล้วก็ไปเกิดที่เดิม ที่ที่นางจุตินั่นแหละก็คือบนต้นไม้ จากนั้นนางก็เดินกลับไปหาสามีของนาง และจากนั้นสามีของนางก็บอกว่าเธอไปไหนมาตลอดทั้งวัน อันเนี้ย คือแบบเทพบุตรถามอย่างเงี้ยว่า100 ปีโลกมนุษย์อ่ะมันผ่านไปเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยแต่แบบ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยังผ่านไปแค่1คืนกับอีก1วันเองอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง เมื่อเทียบกันอย่างนี้เนี่ยชีวิตของมนุษย์เนี่ยน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าชีวิตของมนุษย์น้อยเราโชคดีแล้วนะที่มาอยู่ในโลกมนุษย์เพราะว่าโลกมนุษย์เนี่ยจะเป็นเปรียบเสมือนทางแยก แยกว่าถ้าสมมุติคนน่ะทำกุศลทำดีคุณไปเลยไปสวรรค์ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งสามารถหลุดจากโลกทั้ง3ได้เลยกาม โลกรูปโลกอรูปโลกไปสู่นิพพานได้เลยแต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำความชั่วปุ๊บคุณก็ลงนะไปนะคะถ้าสมมุติคนลงปุ๊บเนี่ย ไปเดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานบางจำพวกอายุยืนนะอย่างเช่นพญานาคบางจำพวกอย่างเงี้ยครุฑอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าไปเกิดเป็นไดโนเสาร์มีอายุเป็นล้านปีอะไรอย่างนี้อีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือไปเป็นเปรตอย่างสมมุติเปรตของ ญาติพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยอยู่ไปถึงกี่พุทธันดรก็ไม่รู้ตั้งแต่ พระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยอยู่มา4พุทธันดรก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนภพภูมิได้เงี้ยก็นานขนาดนั้นหรือไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์นรกอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะขึ้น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 มาสู่กำเนิดของ มนุษย์อีกอย่างเงี้ยการเกิดมนุษย์พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นการยากยากแบบไหนอุปมาเหมือนกับว่าในมหาสมุทรหนึ่งแห่งเนี้ยกว้างใหญ่เนี่ย มีห่วงยางห่วงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยลอยอยู่ในมหาสมุทรนั้น ทุกๆ100ปีเนี่ย เต่าตาบอดเต่าต้องเป็นเต่าตาบอดด้วยนะไม่ใช่เต่าตาปกตินะ เต่าตาบอดที่ทุกๆ100ปีมันจะโผล่หัวขึ้นมาเพื่อหายใจเงี้ยแต่ การที่ เต่าตัวนี้จะโผล่มาแล้วก็ เหมาะประจวบเหมาะกับห่วงตรงนี้มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปยาก100ปีนี้ เต่าอยู่ตะวันออกห่วงอยู่ตะวันตกอันนี้ก็หมดสิทธิ์อย่างเงี้ย100ปีนี้ก็ใกล้ๆละแต่โผล่ขึ้นมา ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของมนุษย์น้อยแล้วการเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยากมากเราท่านทั้งหลายมีโอกาสมาเป็นมนุษย์แล้วถือว่าเรา สามารถที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้แล้วล่ะว่าท่านจะไป ทางไหนจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาหรือท่านจะมุ่งตรงสู่พระนิพพานนะคะวันนี้ก็ได้เอาส่วนของอารกานุสาสนีสูตรว่าด้วยคำสอนของอารกศาสดามาศึกษาร่วมกันในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ ลองพิจารณาถึงชีวิตที่เหลืออยู่นี้จะทำอะไรดี จะเป็นผู้ที่เลือกทางเดินของตัวเองไหม ว่าคุณจะไปทางซ้าย คุณจะไปทางขวา หรือจะมุ่งตรงสู่พระนิพพาน วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ อายุวัณโณสุขังพลังนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 ขอให้พระพุทธธรรมจงแผ่ไพศาลเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่สรรพสัตว์ คือผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ตราบสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ก็โยมที่เพิ่งมาก็สามารถอันนี้ต้องพูดถ้าโยมที่เพิ่งมาก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube ธรรมะจากป่าใหญ่
สำหรับโยมที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ จะกลับไปฟังย้อนหลังก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube ธรรมะจากป่าใหญ่ อย่างนี้นะคะ
มีลิงก์เอาไว้ให้
เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ท่านจะ ก็จะทิ้งจะ อะไร
มีลิงก์อยู่ข้างหน้า
อ๋อ เขามีลิงก์อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปฟังย้อนหลังได้นะคะ สาธุค่ะ